สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือเศรษฐทรรศน์ โดยจะเอาสามบทที่รู้สึกว่าโดดเด่นได้แง่คิดมากที่สุดมาเล่าให้กันฟังครับ โดยทั้งสามบทผมจะสรุปให้ได้ใจความสำคัญ สิ่งที่ได้เรียนรู้ เหตุผลที่เลือก เป็นความคิดเห็นแบบส่วนตัวแบบตรงไปตรงมากันครับ สำหรับบทที่หนึ่ง มนุษย์ผู้ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ บทนี้อธิบายว่ามนุษย์ไม่ได้คิดแบบมีเหตุผลตลอดเวลา ซึ่งในทางเศรษฐศาสตร์ดั้งเดิม มักจะบอกว่าเราเป็นคนที่คิดแบบมีเหตุผล คิดแบบเป็นระบบ และเลือกสิ่งที่ดีที่สุด แต่ในความเป็นจริงนั้นมันแทบไม่เป็นเลย ผู้เขียนยกตัวอย่างหลายอย่าง เช่น เรามักหลงกับราคาป้ายรถมากกว่าเหตุผลจริงๆ เราตัดสินใจจากอารมณ์ในช่วงนั้นๆ หรือแม้บางทีเราทำบางอย่างเพียงเพราะคนรอบตัวเรา ไม่ใช่เพียงเพราะตัวเราอยากทำจริงๆ และผมได้เรียนรู้จากบทนี้คือ ถ้าเราเข้าใจว่ามนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักร เราจะเข้าใจการตัดสินใจทางเศรษฐกิจได้ดีขึ้น และเข้าใจตลาดได้ลึกขึ้นด้วย เช่น ทำไมคนเราถึงชอบผ่อนโทรศัพท์ ทำไมโฆษณาถึงมีอิทธิพลมากกว่า หรือทำไมหลายคนหลงกลกับโปรโมชั่นง่ายมาก ผมผมเห็นด้วยกับบทนี้เกือบทั้งหมดเลยครับ เพราะมันสะท้อนชีวิตจริงมาก แต่ในส่วนที่คิดต่างคือผู้เขียนจะดูให้ความเชื่อมั่นกับการออกแบบพฤติกรรมสูงเกินไป บางครั้งปัญหามันไม่ได้เกิดจากพฤติกรรม แต่เกิดจากรายได้ที่ไม่พอจริงๆครับ บทที่สอง เมื่อตลาดไม่ได้แก้ทุกอย่าง บทต่อมาที่เรื่องนี้คือบทเกี่ยวกับความล้มเหลวของตลาด เป็นบทที่อธิบายว่าการปล่อยให้ตลาดทำงานเองตลอด ไม่ได้แปลว่าจะได้ผลดีเสมอ ยกตัวอย่างเช่น มลพิษทางอากาศและน้ำ บริษัทผูกขาดทำให้ราคาสินค้าแพงขึ้น สินค้าสาธารณะที่เอกชนไม่อยากลงทุน หรือกรณีที่ผู้บริโภคไม่รู้ข้อมูลจริง เช่น ค่าเทอม ค่าแพ็กเกจโทรศัพท์ บทนี้ทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมรัฐบาลต้องมีบทบาทในบางด้าน เช่น การควบคุมสิ่งแวดล้อม การคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค หรือการสร้างระบบขนส่งสาธารณะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตลาดไม่อยากทำเพราะว่ากำไรน้อย ซึ่งผมชอบแนวคิดนี้เพราะว่ามันตอบคำถามหลายอย่างในสังคมเรา เช่น ทำไมเราติดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า มานาน ทำไมไฟบางช่วงแพง หรือทำไมระบบสุขภาพต้องเป็นภาครัฐที่ช่วยเหลือ แต่ก็มีบางจุดที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับหนังสือ เหมือนจะมองว่ารัฐทำได้ดีเสมอ ซึ่งจริงๆแล้วบางครั้งก็มีคอร์รัปชันการบริหารที่ไม่โปร่งใส หรือการทำให้ระบบล่าช้าเหมือนกัน บทที่สาม ความเหลื่อมล้ำคือปัญหาเชิงโครงสร้าง บทสุดท้ายที่เรื่องนี้เป็นเรื่องความเหลื่อมล้ำและการพัฒนาอย่างยั่งยืน เป็นบทที่พูดลึกและน่าสนใจมาก เพราะไม่ได้มองแค่เรื่องรายได้ แต่เน้นไปที่โครงสร้างโอกาส เช่น ใครเข้าถึงโรงเรียนดีๆได้ ใครมีเส้นทางเติบโตในอาชีพ ใครมีสวัสดิการรองรับ และใครต้องดิ้นรนมากกว่าคนอื่นตั้งแต่เด็ก บทนี้ช่วยให้เห็นว่าเศรษฐกิจไม่ได้ถูกกำหนดด้วยตัวเลขอย่างเดียว แต่ถูกกำหนดด้วยความเป็นธรรม ความมั่นคงทางสังคม และทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วย สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากบทนี้คือ ถ้าเราต้องการเศรษฐกิจที่เติบโตไปพร้อมกับคุณภาพชีวิตที่ดี เราต้องใส่ใจเรื่องความยั่งยืน และการลดความเหลื่อมล้ำ เช่น การศึกษา การดูแลสิ่งแวดล้อม และสวัสดิการขั้นพื้นฐาน ส่วนที่เห็นด้วยคือ การพัฒนาไม่ควรทิ้งใครไว้ข้างหลัง แต่ส่วนที่ไม่ค่อยเห็นด้วยคือ หนังสือเสนอให้รัฐเพิ่มสวัสดิการหลายอย่าง แต่ไม่ค่อยพูดถึงภาระงบประมาณ หรือวิธีการหาเงิน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก ทั้งสามบทที่ได้เลือกมาทำให้เรามองเศรษฐศาสตร์ในมุมมองที่เป็นมนุษย์มากขึ้น เราไม่ได้เรียนแค่กลไกตลาด แต่เรียนรู้ว่ามนุษย์คิดอย่างไร สังคมจัดการปัญหาอย่างไร และการพัฒนาที่ยั่งยืนควรหน้าตาแบบไหน หนังสือเศรษฐทรรศน์ทำให้ผมเห็นภาพว่าเศรษฐศาสตร์ไม่ได้ไกลตัวเลย แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในพฤติกรรม การตัดสินใจ และนโยบายรอบตัวเรา ถึงแม้จะมีบางส่วนที่คิดต่างจากผู้เขียน แต่แต่โดยรวมเป็นหนังสือที่ช่วยเปิดมุมมอง และทำให้เข้าใจเศรษฐกิจแบบง่ายและเชื่อมโยงชีวิตจริงมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ